โอเคมาทำรถเร็วได้ที่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สถานีกลางนี้อธิวัฒน์ไปทางที่หนึ่งใช่ครับอ่า วันนี้แนะนำเบอร์อะไร ถูกต้องครับเบอร์อะไร สี่หนึ่งศูนย์เจ็ดครับโอ้โห
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีบางมูลนากที่นี่สถานีบางมูลนาก ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีบางมูลนากโปรดลงจากขบวนรถ โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระท่านที่นำติดตัวมานำลงให้เป็นที่เรียบร้อย ขบวนรถที่จอดได้ใช้ใช้หนึ่งเป็นขบวนรถเที่ยวขึ้นขบวนที่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเด่นชัย ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารที่ว่าและโปรดนำสิ่งของสัมภาระท่านนำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
สำหรับรถเร็วหนึ่งหนึ่งออกบางนาไปแล้วไปที่สะพานหินหัวลงวังกบพิจิตรบางกระทุ่มพิษณุโลกพลวิรามหนองโตมพิสัยสุพรรณมาลาห้าสามตอนอุตรดิตถ์เด่นชัย
ขบวนรถเที่ยวออกจากสถานีบางมูลนากไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี
บ้านด่าน บ้านด่านป่าตำพึ่งห้วยไร่ไปทางเด่นชัยครับ
ตะพานหิน หัวดง วังกบ เป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
เยอะมาก เยอะมาก